เมนูวันนี้ค่ะ มื้อกลางวันนะคะ ของทีมงานแอดมินค่ะ กระดูกหมูอ่อนนะคะ หมักซอส กระเทียมพริกไทย น้ำมันหอยเราไม่ใส่ผงชูรสนะคะ นี่ตั้งน้ำมันร้อนแล้วก็นำใบมะกรูดลงไปค่ะ อันนี้สูตรเชฟ เชฟวาตาชิเองนะคะ <laughs> อ่า พอได้ที่นะคะ อ่า ตั้งน้ำมันพอสักพักแล้วค่ะ ใส่หมูเลยค่ะ
อุ้ยแบ่งนะ
อ่าครึ่งหนึ่งก่อนนะ ครัวบ้านๆค่ะ หลังร้าน ยุ่งแค่ไหนก็ต้องทำอาหารได้นะคะ วันนี้ทำเมนูอะไรบ้างนะคะ มีข้าวต้ม ข้าวต้มข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ แล้วก็กินคู่กับกระดูกหมูอ่อนทอด ผัดคะน้าปลาเค็ม ไข่เจียว
เดี๋ยวให้เราดูปลาเค็มสิปลาเค็มอ่ะ
ปลาเค็มเหรอ
ตอนแรกไม่เคยกินเลยแล้วคือมาลองอันเนี้ยมันอร่อยมากเลยอ่ะมัน
ปลาเค็มนะคะ
เพราะว่ามันค้างไว้แรมปี
ขอบคุณย่าแม่มนะคะ ย่าแม่ม ย่าแม่มส่งมาให้จากหาดใหญ่ค่ะ คะน้าปลาเค็ม ปลาเค็ม ปลาเค็มคือชิ้นนิดนิดเดียวอะค่ะ แต่ว่าเค็มหอม เมื่อวานทอดไปแล้วคือกลิ่นฟุ้งทั่วร้านเลยค่ะ นี่ ให้ดูนะคะ นี่เราให้เร่งไฟสุดก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเบา ให้ฟังเสียง
เรา เราใช้แก๊สกระป๋องอะมันก็เลยความแรงมันก็เลยไม่ค่อย
ทำไมต้องใส่ใบมะกรูดนะคะ สูตรจอยจะว่าช่วยดับกลิ่นคาว ดับกลิ่นคาวของหมูนะคะ แล้วก็อ่าช่วยทำให้น้ำมันใสด้วย คิดเองนะ เนี่ยขาดตะไคร้ จริงๆ ถ้ามีตะไคร้ด้วยจะดีมากเลย
บอกว่าเป็นตะไคร้นี่นะไม่ใช่ตะไคร้
ไม่มี <laughs> ตะไคร้อยู่ไหนกันไม่รู้ ลูกค้ากล่องคัพเค้กนะคะ ขอแทรกนิดหนึ่งลูกค้ากล่องคัพเค้กนะคะ ตอนนี้สต็อกมาครบแล้วนะคะ ใครที่ต้องการออกงานกฐินผ้าป่างานโรงเรียนทำเค้กโดนัททำคัพเค้กให้เด็กนะคะ ตอนนี้เรามีครบทุกไซส์ทุกแบบนะคะ ก็จะมีเราจะขายอยู่หน้าร้านก็จะมียี่สิบหลุม สี่สิบหลุม สี่สิบหลุมจะมีแบบฝาใสฝาทึบนะคะ พร้อมจัดส่งค่ะตอนนี้
พวกนี้ทิ้ง
เฮ้ยกินได้ ปอกไอ้แข็งๆอ่ะ เนี่ย เนี่ย อันเนี้ยปอกแข็งๆออก เนี่ยแข็งๆนิดๆแต่ไม่ต้องออกเยอะหรอก เพราะว่ากระมันอ่อน แล้วเอิงก็หั่น หั่นเฉียงๆสไลด์สไลด์
ถึงไงเนี่ยเหรอ
มาทำให้ คือ เนี่ยแค่เนี้ย แค่นี้พอ ไม่ต้องไปเสียดายหรอก คะน้ายามันเยอะ นี่นะคะ แค่นี้พอ เรากินเอง ไม่ต้องเสียดายหรอก ทำไมต้องหั่นเฉียงๆนะคะ เฉียงๆคือทำให้น้ำคะน้าปลาเค็มมันเข้าไปซึมเข้าไปในคะน้าได้ง่ายนะ ถ้าเป็นโรงแรมโรงแรมทิ้งนะ แต่เขาก็จะปอกอย่างนี้แหละ
ฉายาเชฟจอยเพราะว่าเชฟจอยเคยทำงานอยู่ที่โรงแรมมาก่อน
ทำงานห้องครัวค่ะ
เราต้องเชื่อมั่นในเชฟจอย
เนี่ยค่ะ อ้าวนี่ปลาแค่นี้แหละ อะไรที่ทิ้งได้ก็ทิ้ง แต่อะไรกินได้ก็เราก็กิน เราทำกินเองเนี่ย ไม่งั้นมันแข็ง เออเคยกินก้างคะน้าที่มันมีเหมือนกากๆปะ
ทิ้งหมดทุกอย่างไม่เคยกิน
เออ มัน มันก็ทิ้งแหละ แต่ว่าถ้าเราปอกได้ เพราะนี่คะน้ามันไม่ได้แก่มากเนี่ย หั่นไปเฉยๆไหนปลาเค็มเราอยู่ไหนเนี่ยตอนไม่เห็นปลาเค็มเลย
มัน พอเค็มอยู่ที่โต๊ะนี่ทำกับข้าวมาครบห้าวันแล้วนะเนี่ยอาทิตย์นี้เนี่ยทำกับข้าวกินเอง
ก็อร่อยดีนะคะทำกับข้าวกินเอง มา นี่เตรียมตัว
เดี๋ยวล้างก่อนอ่ะไปดูหมู
หมูไม่ต้องกลับบ่อยแล้วค่ะ เวลาทอดหมูเนี่ย หมูนุ่มมากเลยนะเนี่ย เพราะว่าหมักถึงเครื่อง หมักนาน หมู
ที่โครงหมู
ซี่โครงหมูนี่มาจากร้าน ร้านใครนะเอิง ร้านติ๊กป่ะ
อยู่ที่ตลาดเลซิตี้วันอังคารวันศุกร์
อ่า ใครกำลังหาซี่โครงหมูหรือว่าเป็นหมูต่างๆนะคะ ก็ไปอุดหนุนเพื่อนเราได้นะ ชื่อติ๊กนะ
ดูสิเนื้อเยอะมากอ่ะ
อยู่ที่ตลาดเลสซิตี้นะคะ แผงเขาจะตั้งทุกวันอังคารเหรอ
ทานสุกอ่ะตลาดเลย
อ่าอังคารศุกร์นะคะ อันนี้ติ๊กทำมาให้เลยนะคะ คือติ๊กหั่นมาเสร็จเลย
เฉพาะเราเดี๋ยว
เออ เฮ้ย คุยกันได้ ร้านนี้ใจดี ถ้าใครที่แบบว่าเออ
เฉพาะเรา
หมูเขาสวยค่ะ หมูสวย หมูสด หมูใหม่ค่ะ
ตอนแรกจะเอามาเขาจะทำข้าวต้มไงแต่ว่า ทำทอดดีกว่า
นะดูความสวยนะ
อยากซี่โครงทอดเนื้อดูเนื้อสิ
อยากให้จอโทรศัพท์มีกลิ่นเนาะ กลิ่นจะได้ออกไป ครัวเราก็บ้านๆค่ะ เป็นครัวหลังบ้าน เป็นห้องเก็บของค่ะ เราใช้เตาแก๊สปิกนิกค่ะ สบายๆค่ะ
มันสกปรกหน่อยๆอ่ะ
อืม สกปรกหน่อยๆ ไม่หน่อยมากอะนะ เนี่ยค่ะ เริ่มมาละ จริงๆ จอยอยากใส่พริกไทยกับกระเทียมเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าเด็กๆกินด้วย ก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวเด็กๆกินไม่ได้ ไลฟ์ขายของ โพสต์ขายของมากๆน่าเบื่อค่ะ มาดูชีวิตประจำวันเราบ้างดีกว่า มาดูเราใช้ชีวิตยังไงบ้างดีกว่าค่ะ อืม ให้ซูม zoom in zoom in ไม่อยากเอากล้องเข้าไปใกล้เดี๋ยว นะคะ เดี๋ยวเราจะทอดให้เกรียมนะคะ เดี๋ยวเราดูคะน้าปลาเค็มนะคะ เรามีกระเทียมเหลือไหมเนี่ย
กระเทียมด้วยเหรอพอไหมจะได้ไปหยิบมา
อืมใช้ใช้เอากระเทียมแบบไม่ต้องปอกเปลือกก็ได้ ใช้กระเทียมอย่างเดียวพริก พริกมีไหม คะน้าปลาเค็มต้องใส่พริก เอาเผ็ดๆไปเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่พริกแกงนะ น่ากินมาก กินใบมะกรูดหอมมากค่ะ ถ้าใครไม่กินใบมะกรูดก็ไว้โรยหน้าก็ได้ค่ะ เนี่ย มันจะกรอบๆ พริกอะไรก็ได้มาเหอะ พริกเม็ดๆน่ะ เอาเผ็ดๆไปเลย มันจะได้ตัดกลิ่นตัดรสชาติ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเราใส่ใบมะกรูดลงไปอ่ะ น้ำมันมันจะใส เห็นปะ ไม่รู้นะ จอยคิดเองนะ เนี่ยค่ะ น้ำมันมันจะใส แล้วก็กลิ่น กลิ่น กลิ่นหมูอ่ะ มันจะไม่ค่อยมีอะค่ะ ดับกลิ่นได้เยอะเลย เมนูนี้เราไม่ได้ปรุงจัดจ้านหรอกค่ะ เพราะว่าเด็กๆกินด้วยนะคะ ทำทีทำทีกินกิน กินไปเย็นๆนะคะนี่นี่มีอีกนะคะ หมูสวยมากค่ะ อยู่ตลาดเลสซิตี้นะคะ ร้านติ๊กเนี่ย ติ๊กหั่นมาให้ด้วย พอดีเราเป็นลูกค้าประจำค่ะ เราซื้อบ่อยหมูสามชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซื้อมาทำกินเอง ชาบูบ้างอะไรบ้างแล้วแต่ค่ะ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มสุกแล้วนะ แต่ต้องใช้เวลาอีกนิดค่ะ เพราะว่าหมูเราจะเยอะ